จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในวันที่ 24-25 ตุลาคมนี้ อิทธิพลจากพายุจามี มีผลกระทบกับประเทศไทยในภาคอีสานและภาคใต้ ซึ่งพายุเคลื่อนตัวมายังทะเลจีนใต้ตอนบน พร้อมดึงลมตะวันตกจากทะเลอันดามันพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีฝนตกฝนฟ้าคะนองในระดับปานกลางถึงหนักในบางแห่งในภาคอีสานและภาคใต้ จะมีอำเภอใดบ้างที่ต้องเฝ้าระวัง ไปติดตามข้อมูลกันค่ะและในวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม มีพื้นที่ทั้งหมดฝนตกทั้งหมด 49 อำเภอ ซึ่งจะตกหนักที่สุดอยู่ทั้งหมด 4 อำเภอด้วยกันค่ะ โดยฝนจะตกหนักสุดๆในช่วงค่ำจะเป็นอย่างไรบ้างไปรับฟังข้อมูลกันได้เลยค่ะ ปัจจัยที่มีฝนตกในช่วงนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นั่นเองค่ะมาเริ่มที่ในช่วงเช้ามืดของวันนี้กันค่ะ จะมีฝนตกหนักที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก เป็นฝนระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง เริ่มที่ภาคอีสานค่ะในช่วงเช้ามืดมีฝนตกแค่อำเภอเดียวค่ะ ที่อำเภอหนองบัวแดงที่จังหวัดชัยภูมิมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ หนักในบางตำบลค่ะ และถ้าไปดูที่ภาคเหนือและภาคเหนือตอนล่างค่ะ จะมีฝนไล่ตั้งแต่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มี8อำเภอดังต่อไปนี้ค่ะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งอำเภอเนินมะปรางอำเภอชนแดนอำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอศรีเทพอำเภอหนองไผ่ในบางพื้นที่จะมีฝนตกระดับปานกลางนั่นเองค่ะ ส่วนที่จังหวัดพิจิตรค่ะ มีฝนตกอยู่10อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอสากเหล็กอำเภอเมืองพิจิตรอำเภอวังไทรพูนอำเภอทับคล้ออำเภอบางมูลนาคอำเภอโพทะเลอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนารางอำเภอตะพานหินอำเภอดงเจริญ มีฝนตกในระดับปานกลางค่ะและถ้าไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีอยู่4อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอวังทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอวัดโบสถ์ และอำเภอพรหมพิรามค่ะ ไปไล่ต่อที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มี5อำเภอที่ฝนตกค่ะ ได้แก่อำเภอท่าปลา อำเภอลับแล อำเภอตรอน อำเภอพิชัย อำเภอทองแสงขันค่ะ สุดท้ายที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ถือว่ามีฝนตกระดับปานกลางโปรยปลายเกือบทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะแล้วไปดูต่อที่ภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งใน3จังหวัดนี้มีฝนโปรยปลายระดับปานกลางทั่วทั้งจังหวัดค่ะ ได้แก่ที่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทราค่ะ ไปดูกันต่อที่ในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ ช่วงเช้า ส่วนในช่วงของบ่ายๆค่ะ บ่ายๆของวันนี้จะมีเมฆครึ้มๆในภาคใต้ตอนบนนั่นเองค่ะ เตรียมเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวได้เลยค่ะส่วนในช่วงค่ำๆย้ำว่าช่วงค่ำๆนะคะ จะเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักอีกช่วงหนึ่งค่ะ จะเป็นพื้นที่ใดบ้างไปติดตามกันค่ะ จะมีฝนตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจรดภาคใต้ตอนล่างกันเลยทีเดียว ฝนหนักสุดๆในช่วงของภาคใต้ตอนล่างค่ะ ซึ่งจังหวัดที่มีฝนตกหนักที่สุดคือจังหวัดกระบี่ค่ะ มี4อำเภอต่อไปนี้ อำเภอเมืองกระบี่ อำเภอเหนือคลอง อำเภอคลองท่อม และอำเภอเกาะลันตาค่ะ ไปต่อที่จังหวัดตรังค่ะ มีฝนตกหนักอยู่8อำเภอค่ะ ที่อำเภอวังวิเศษ อำเภอสิเกา อำเภอกันตัง อำเภอย่านตาขาว อำเภอหาดสำราญ อำเภอปะเหลียนค่ะ และในภาคใต้ยังมีพื้นที่ฝนตกเพิ่มเติมที่จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานี ซึ่งจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเองค่ะ สำหรับภาคใต้จะมีฝนตกในช่วงที่พายุจามีอยู่ในทะเลจีนใต้ค่ะ เนื่องจากจะมีการดึงลมตะวันตกนะคะ ทำให้มีฝนตกหนักนั่นเอง อย่างไรก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับพายุจามี ทิศทางอาจจะมีการวกกลับไปทะเลจีนใต้อีกครั้งค่ะยังคงต้องติดตามค่ะซึ่งสำหรับภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนั่นเองค่ะก่อนจะไปรับฟังข้อมูลในวันถัดไปอีก4วันข้างหน้าค่ะมารับฟังข้อมูลพายุที่จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยในช่วงนี้กันค่ะซึ่งพายุโซนร้อนจามีตอนนี้เคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเคลื่อนผ่านมาจากหมู่เกาะลูซอนในประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งก็มีฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่ค่ะมีผู้เสียชีวิตด้วยสำหรับประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันนี้ถึงวันที่ 25 ตุลาคมค่ะทำให้ภาคใต้ในฝั่งอันดามันนะคะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จะมีฝนตกต่อเนื่องเป็นฝนฟ้าคะนองปานกลางถึงหนักในบางแห่งซึ่งทิศทางของพายุจามีค่ะจะเคลื่อนเข้าทางตะวันตกทางใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนและเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามค่ะและอ่อนกำลังลงตามลำดับนั่นเองค่ะสำหรับในช่วงวันที่ 26-28 ตุลาคมนี้อาจจะส่งผลกระทบทำให้ในด้านตะวันออกของภาคอีสานนะคะมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษนะคะตามแนวขอบของพายุซึ่งอาจจะได้รับอิทธิพลของขอบพายุนั่นเองทำให้มีฝนในบางพื้นที่และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ค่ะอย่างไรต้องติดตามพายุโซนร้อนจามีกันต่อไปค่ะจนกว่าจะอ่อนกำลังลงค่ะประกาศแจ้งเตือนจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะแจ้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งในวันที่ 23-28 ตุลาคมนี้โดยจะมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะต้องเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณมากกว่า 80% แล้วเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งค่ะบริเวณชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำที่มีการระบายน้ำไม่ทันค่ะได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ค่ะที่อุทัยธานีชลบุรีระยองจันทบุรีตราดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นั่นเองค่ะไปติดตามข้อมูลกันต่อค่ะ 25-26 ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นช่วงที่มีฝนตกในช่วงค่ำๆนะคะเย็นๆถึงค่ำๆนั่นเองค่ะเย็นๆค่ำๆค่ะของ 25-26 ค่ะฝนหนักในบางพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างค่ะเป็นฝนระดับปานกลางตั้งแต่สุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลปัตตานีและนราธิวาสค่ะซึ่งจังหวัดที่มีฝนตกหนักค่ะที่สงขลากับยะลาในบางพื้นที่นั่นเองค่ะ ในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ช่วงบ่ายเย็นค่ำตั้งแต่บ่ายถึงค่ำนะคะบ่ายเย็นค่ำฝนต่อเนื่องค่ะระดับปานกลางนะคะถือว่าไม่หนักมากเนื่องจากพายุจามีเคลื่อนตัวเข้าฝั่งประเทศเวียดนามเกิดลมเชือนค่ะทำให้มีฝนตกในภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้อันดามันนั่นเองค่ะสำหรับในภาคอีสานค่ะที่อยู่ติดขอบชายแดนกัมพูชาก็อาจจะได้รับเฉียดขอบของพายุนะคะซึ่งมาไล่ดูกันเลยค่ะว่าภาคอีสานมีฝนตกบริเวณใดบ้างในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ภาคอีสานตอนล่างมีฝนที่นครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะในบางพื้นที่ซึ่งนครราชสีมาอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะไม่ได้มีฝนตกหนักทั่วนะคะจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะไปดูต่อที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนทั้งภาคเลยค่ะจะเป็นฝนระดับปานกลางนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแล้วก็ ในภาคกลางค่ะมีฝนไล่ตั้งแต่ลพบุรีสระบุรีอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะมีฝนที่บริเวณจังหวัดที่ติดกับทะเลอันดามันค่ะกระบี่ตรังสตูลสงขลานะคะเป็นฝนระดับปานกลางนั่นเองค่ะสำหรับในช่วงวันที่ 28 ตุลาคมค่ะในช่วงเช้ามืดพายุจามีนะคะก็จะเริ่มมีฝนในบริเวณอีสานที่ติดกับขอบชายแดนกัมพูชาค่ะไล่ตั้งแต่ในส่วนของอุบลอำนาจเจริญนะคะแล้วก็ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยค่ะในบางพื้นที่อาจจะโดนแค่ขอบๆของพายุในช่วงเช้าของวันที่ 28 ตุลาคมค่ะฝนตกหนักในภาคอีสานที่ติดกับขอบชายแดนกัมพูชานั่นเองนะคะซึ่งภาคตะวันออกค่ะฝนตกหนักที่จังหวัดจันทบุรีถือว่าตกหนักทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวและไปต่อที่ชลบุรีระยองนะคะแล้วก็จังหวัดตราดมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะซึ่งจันทบุรีจะมีฝนตกหนักทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในภาคกลางค่ะฝนตกหนักสุดๆจะอยู่ที่ลพบุรีและสระบุรีในบางพื้นที่ค่ะแล้วก็จะมีฝนกระจายในภาคกลางที่ชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีนั่นเองค่ะไปดูที่ภาคเหนือกันค่ะจะมีฝนกระจายเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนจนถึงภาคเหนือตอนล่างเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยค่ะในช่วงบ่ายค่ำนะคะเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักในภาคเหนือฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ไปดูกันค่ะว่ามีจังหวัดใดบ้างตั้งแต่ภาคเหนือค่ะมีฝนตกหนักที่จังหวัดตากที่ติดกับจังหวัดอุทัยธานีค่ะสำหรับภาคกลางค่ะมีฝนตกหนักบริเวณทางฝั่งตะวันตกค่ะกาญจนบุรีราชบุรีซึ่งกาญจนบุรีจะมีฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่เหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีฝนระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะกระจายในภาคกลางตอนล่างได้แก่นครปฐมนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะสำหรับภาคตะวันออกค่ะมีฝนระดับปานกลางที่ชลบุรีและระยองสำหรับภาคใต้ค่ะมีฝนตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนไล่ไปจนจรดภาคใต้ตอนล่างเลยทีเดียวนะคะซึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจะมีฝนตกหนักเกือบทั้งจังหวัดค่ะและที่กระบี่ตรังสตูลสงขลาปัตตานีนะคะก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เท่านั้นค่ะในช่วงวันที่ 29 30 31 ถึง 1 พฤศจิกายนนะคะพายุจามีก็เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้อีกครั้งนะคะจะมีฝนหนักในช่วงบ่ายค่ำในภาคใต้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจรดภาคใต้ตอนล่างเนื่องจากลมพัดเฉือนกันนะคะดึงเข้าหาพายุจะมีฝนตกในช่วงของภาคใต้นั่นเองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาและอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุ๊ดจู๋พยากรณ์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 